สวัสดีครับ พี่น้อง มาคุยกันช่วงเย็นครับ คือเป็นหน่วงๆ วะ เอ้า คือบ่มีไผเข้ามาเบิ่งแล้ววะ เออ 1 นาทีแล้วบ่มีคนเบิ่งแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ สวัสดีครับ เจ็ดคนครับ พูดคุยกันได้นะครับ ราคายางทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ พากันปิดหน้ายางเบิดแล้วบ่เนาะครับ เบิ่งคอมเมนต์อยู่ไสกัน ทางอื่นปิดหน้ายางแล้วบ่ พูดคุยกับผมแหน่ ผมบ่ฮู้เด้นี่ว่าไผเบิ่งบ่เบิ่งนี่ กรีดยางนี่ภาคใต้ยังฝนตกดีบ่ ภาคใต้ มีคนใต้บ่เนาะเข้ามา มีฝนตกฝนหยังบ่ สวัสดีครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์นำแหน่เด้อครับ
แม่นแล้วกล่องไอ้กรอบกูทำเลยเนี่ย
พากันกินข้าวแลงแล้วบ่น้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก๊อบแก๊บสิเฮ็ดคลิปยำบักม่วงนะครับ แซ่บๆ กินยามแลงนี่ พอดีกินแล้วก็ลงกรีดยางนี่ โอ้ คักเด้ครับนี่ ตี 1 ตี 2 นี่ กินกาแฟเข้าไปนี่ เจ็บท้องแล้ว <laughs> โอ้ มีไผบ่นำเลยแหม จักสิว่าจั่งใดเนาะ โอ้ คนคือเบิ่งหลายแท้ เก้าคนเลยนะ จักโมงแล้ว 6 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ 23 นี่ครับ มีดกรีดยางผม กล้องโฟกัสเนาะ พากันใช้น้ำกรดอิหยังเนาะครับ ทางพุ้น
นี่ค่ะ
สิ
หน้าไฟฟ้าก็ลง
แนะนำนะครับ น้ำกรดที่ผมใช้ ผมใช้ของ
ใส่นะจ๊ะ
เสือคู่ ช้างคู่
หยังล่ะ มือ
น้ำกรดเบิดละ น้ำกรดเบิดละ
นี่ก็บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะจ้ะ บรรยากาศอยู่ลูกน้อยลูกเต้า หันหน้ามาดู ฮัลโหล หันหน้ามา อันนี้ก็พ่อคนน้อย
นี่ครับ น้ำกรดผมใช้ตราช้างคู่นะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำนี่ ตัวนี้แกลลอนนี่ก็ประมาณ 5 กับ 6 ลิตรวะ แกลลอน 5 ลิตรได้เนาะ ตัวนี้ แกลลอนนี่ 1,500 ต้นครับ หยอดน้ำกรดนี้แล้วเบิดเลยนี่ ตราช้างคู่ ดีครับ เดี๋ยวล้างมือก่อน โอ้ เริ่มมืดแล้วครับ ทางอื่นฝนตกบ่ครับ ได้ยินข่าวว่าพายุฤดูร้อนที่เขา เริ่มมืดแล้ว เริ่มบ่ค่อยเห็น ทางอื่นคือสิฮ้อนเนาะ ที่นี่มีลมมีหยังอยู่ ทางอื่นใบโป่งเบิดแล้วบ่ครับ ใบยาง อยู่นี่จะหนาแล้ว ไปอยู่มุมแจ้ง เดี๋ยวนี้ 6 โมง
ไปได้บ่ ก่อนกำลังจะทำ
ตามผมบอกครับ น้ำกรดตราช้างคู่ ผสมน้ำแกลลอนหนึ่งกับกระติกหนึ่ง 1 ต่อ 5 ผมผสมไว้ก่อนหยอดน้ำกรดประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมง น้ำกรดตราช้างคู่นี่ 1,500 ต้นนี่ หยอดแล้วเลยกระติกหนึ่งนี่ แต่ก่อนผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนี่ แพ็คหนึ่งหกขวดเนาะ บิ๊กหนึ่ง ยาง 6 มีดนี่ ผมใช้น้ำกรดประมาณมื้อละสามขวดไป มื้อละสามขวด สองมีด สองมีดนี่ก็แพ็คหนึ่ง สองแพ็ค สามแพ็ค วีคหนึ่ง มาใส่น้ำกรดตราช้างคู่นี่ โอ้ย น้ำกรดตราช้างคู่นี่ มื้อละขวด วีคละแพ็คไป หกมีดพอดีขาย ก็ประหยัดไป จักว่า แพ็คละ 80 ประหยัดไป 160 ต่อวีค เริ่มเขียวแล้วครับใบยาง ข้างหลัง อันนี้สวนน้อยนะครับ สวนเฒ่านี่หนาตึบเลย หยอดน้ำกรดนี่ 9 โมง 10 โมง 11 โมง ฮอดเที่ยงนี่ก็บ่ต้องย้านร้อนแดด เพราะว่าแดดบ่ถึงใบหนาแล้ว แต่ว่าก็สิมียางนะครับ น้ำยางอยู่ถ้วยนะ ก้ามเป็นหนังแข็ไปแล้ว ต้องได้จีกหยอดนะครับ ถ้าหลัง 10 โมงครึ่งไปนี่ ก็คือหยอดยากแล้วน้ำกรดนี่ บ่คือยามหนาว ก็สิเบิ่งจั่งใดบัดนี้ มีไผมีวิธีเฮ็ดให้น้ำยางออกดีบ่ครับ ช่วงหน้าร้อนนี่ มาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิเฮ็ดคลิปยำบักม่วงนะครับ เดี๋ยววิดีโอไลฟ์สดนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็รอกดติดตามไว้นะครับ มันจะกดติดตาม ผมสิเฮ็ดคลิปยำบักม่วงลงอยู่ สวัสดีครับ